สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ยินดีต้อนรับ ดอกเตอร์สมใจวิเศษทักษิณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ประจำเขตตรวจราชการที่สิบ ด้วยความยินดียิ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง บริหารงานโดย นายประสิทธิ์คำกิ่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง มีเขตพื้นที่บริการจำนวน หก อำเภอประกอบด้วย อำเภอกุมภวาปี อำเภอศรีธาตุ อำเภอวังสามหมอ อำเภอโนนสะอาด อำเภอหนองแสง และอำเภอประจักษ์ศิลปาคมโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โรงเรียน โรงเรียนขนาดเล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โรงเรียน ขนาดกลางและขนาดใหญ่ หกสิบสาม โรงเรียน บริหารจัดการในรูปแบบกลุ่มเครือข่ายโรงเรียน จำนวน สิบสอง กลุ่มเครือข่าย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีนักเรียนจำนวน สองหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเก้า คน แบ่งเป็นระดับประถมวัย สี่พันสี่ร้อยสามสิบ คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ได้มุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยนำนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการผ่านกระบวนการวิเคราะห์สภาพบริบท ความต้องการจำเป็นของเขตพื้นที่ ภายใต้แนวคิด เด็กอุดรสอง เรียนดีมีความสุข ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ได้ดำเนินงานตามนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้ นโยบายลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา การปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดขั้นตอนมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ในปีงบประมาณที่ผ่านมา ข้าราชการครูในสังกัด ที่ขอรับการประเมินวิทยาฐานะในระบบ ดี พี เอ จำนวน สองร้อยสามสิบหก คน ผ่านและรับรองผลการพิจารณาแล้ว จำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ด จุดเก้าห้า ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น โยกย้ายกลับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใส ไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง ได้บรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ตามโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบที่ หนึ่ง จำนวน สิบเอ็ด อัตรา
การแก้ปัญหาหนี้สินครู
ในปีงบประมาณที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง ได้ดำเนินการนำกลุ่มเป้าหมายจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสาม คน เข้าร่วมมหกรรมการเงินเพื่อครูไทยสี่ภูมิภาค ครั้งที่ ห้า จังหวัดอุดรธานี ได้ให้รับคำปรึกษา และแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินของตัวเอง จากสถาบันการเงิน สิบห้า สถาบัน ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ หนึ่ง ครู หนึ่ง แท็บเล็ต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง มีการเตรียมความพร้อมด้านข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งสนับสนุนให้ครูพัฒนาตนเอง ด้านการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา Anywhere Anytime สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง มีการเตรียมความพร้อมด้านข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ผ่านระบบบริหารข้อมูลนักเรียนรายบุคคล หรือ ดี เอ็ม ซี รวมถึงมีการดำเนินการสำรวจข้อมูลด้านคอมพิวเตอร์ พร้อมอุปกรณ์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในสังกัดสพฐ.ครบทุกโรงเรียน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง คัดเลือกโรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพ โดยพิจารณาจากเกณฑ์การคัดเลือกโรงเรียนคุณภาพ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ จำนวน หก อำเภอ อำเภอละ สอง โรงเรียน ระบบแนะแนวการเรียน โคชชิ่ง และเป้าหมายชีวิต ในปีงบประมาณที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง โดยศูนย์แนะแนวประจำเขตพื้นที่การศึกษา จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการส่งเสริมทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ยุคโลกดิจิทัล ให้แก่ครูและนักเรียนแกนนำ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และขยายผลให้กับโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายต่อไป จุดเน้นนโยบาย การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ และการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง ได้ดำเนินการโดยจัดทำคู่มือแนวทางการดำเนินงาน การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ มีการจัดเวทีถอดบทเรียน ส่งผลให้โรงเรียนในสังกัดเป็นสถานศึกษาพอเพียงครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เจ็ด โรงเรียน การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง ได้ดำเนินการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง โดยได้บูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดทำคลังสื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี อาร์ ยู ดี ทู ดอท คอม และสื่อการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เช่น หมู่บ้านตีมีดเมืองอุดรธานี วิถีชีวิตชาวภูไทย เป็นต้น เพื่อเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ให้แก่ครูในสังกัด การจัดการเรียนรู้สู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง จัดทำโครงการการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามแนวทางทฤษฎีพหุปัญญา และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีกิจกรรมการดำเนินการ โดยมีการอบรมการใช้ระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ และค้นหานักเรียนต้นแบบพหุปัญญา ผู้อำนวยการสถานศึกษาและครูที่สามารถเป็นแบบอย่างในการจัดกิจกรรม โดยการซอฟต์พาวเวอร์ที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของโรงเรียนมาจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด ให้บรรลุตามเป้าหมาย เด็กอุดรสอง เรียนดี มีความสุข